สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการอุด EGR นะครับว่าอุด EGR นะครับทำไมต้องมี 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด มันเหมือนกันและมันแตกต่างกันยังไงครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายให้อย่างละเอียดครับว่าเราควรจะอุด EGR แบบไหนดี มันมีทั้งเหมือนกันและก็แตกต่างนะครับสำหรับคนที่จะอุด EGR ต้องดูคลิปนี้ครับ ผมก็จะอธิบายให้อย่างละเอียดครับ ขอยกตัวอย่างการอุด EGR 1 จุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผมจะเรียกฝั่งไอเสียนี่ครับ ตรงนิ้วผมนี่ครับ แล้วก็ฝั่งมอเตอร์นี่ครับ ผมจะเรียกฝั่ง ID ถ้าเราอุด EGR ฝั่งไอเสียใช่ไหมครับ อากาศไอเสียส่วนนี้นะครับ จะวิ่งไปไม่ได้นะครับ แต่เกิดอะไรขึ้นครับ อากาศ ID จะวิ่งขึ้นมาได้ จะวิ่งขึ้นมาจอดตรงนี้เลยนะครับ เพราะมอเตอร์ EGR นะครับ เราสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ EGR จะเปิดตลอด อากาศ ID จะวิ่งขึ้นมาได้แน่นอนครับ พอมอเตอร์ EGR เปิดอากาศ ID ก็จะวิ่งขึ้นมา มันทำให้อากาศ ID นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับขึ้นมาแทนที่มันจะเอาเข้าไปทั้งหมด มันต้องมาแบ่งส่วนหนึ่งขึ้นวิ่งขึ้นมาอีก เพราะมันไม่มีตัวอากาศไอเสียจากฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้อุดนะครับ อากาศไอเสียนะครับ จากฝั่งนี้ครับจะวิ่งผ่านมอเตอร์ EGR ลงไป แต่เราไปอุดแล้วนะครับ อุดฝั่งนี้แล้ว มันไม่มีแรงดันในระบบแล้วนะครับ กลายเป็นว่าอากาศส่วนหนึ่งนะครับ จะต้องวิ่งขึ้นมานี่แน่นอนครับ แล้วมาดูต่อนะครับ ถ้าเราอุด EGR จุดนี้นะครับ นี่ครับคือจุดนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราอุด EGR จุดนี้ หรือใต้ตูดมอเตอร์ อากาศไอเสียนี่ครับ ก็คือจุดนี้นะครับ อากาศไอเสีย มันจะวิ่งไปจ่อตรงนี้ถูกต้องไหมครับ มันจะวิ่งมาตรงนี้เลย อันนี้ผมเรียก cooler นะครับ มันก็จะแลกเปลี่ยนความร้อนทำให้อุณหภูมิน้ำเราร้อนขึ้น อันนี้นะครับก็คือเป็นข้อแตกต่างของการอุด EGR แบบ 1 จุด แล้วต่อไปนะครับมาดูการอุด EGR แบบ 2 จุดบ้างครับ อุด EGR แบบ 2 จุด สามารถปิดทั้งระบบได้ และไม่สามารถปิดทั้งระบบได้ ปิดทั้งระบบได้ก็คืออุด EGR แบบ 2 จุด สามารถปิดต้นทางและก็ปลายทางได้ แต่ถ้าอุดไม่ถูกมันก็ไม่สามารถปิดทั้งระบบได้นะครับ ขอยกตัวอย่างเครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ ก็จะมีฝั่งไอเสียที่จะต้องอุดก็คือ 2 จุด แล้วก็ฝั่ง ID จะเป็นมอเตอร์ EGR อีก 1 จุด ถ้าเราอุดนะครับ ขอยกตัวอย่างฝั่งไอเสียก่อนนะครับ ถ้าเราใช้การอุด EGR แบบ 2 จุด โดยปิดฝั่งไอเสียนะครับ จะเป็นแผ่นหนาหรือแผ่นบาง ก็แล้วแต่ครับ ถ้าเราอุดฝั่งไอเสียฝั่งนี้ 2 จุด แสดงว่าอากาศ ID นะครับ จากฝั่งมอเตอร์ EGR นะครับ เพราะมอเตอร์ EGR สตาร์ทเครื่องมันจะต้องเปิดอยู่แล้ว มันก็จะวิ่งอากาศขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็คือเป็นเหตุผลว่าถ้าเราอุดฝั่งไอเสีย 2 จุดใช่ไหมครับ แต่ฝั่ง ID นี่ครับเราสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ทำงาน อากาศ ID ในส่วนนี้ครับ มันก็ยังวิ่งขึ้นมาได้ ดังนั้นนะครับ การอุด EGR 2 จุด มันก็ยังไม่สามารถปิดทั้งระบบได้นะครับ ถ้าเราอุดผิดจุด แล้วมาดูจุดต่อไปนะครับ จุดที่จะอุด ถ้าเราอุดฝั่งไอเสีย ฝั่งเทอร์โบนะครับ 1 จุด แล้วไปอุดฝั่ง ID ก็คือฝั่งมอเตอร์ EGR 1 จุด อันนี้แหละครับ ผมจะเรียกว่าการอุดต้นทางกับปลายทางแบบนี้ครับ ก็จะปิดทั้งระบบ เพราะอากาศไอเสียไม่สามารถวิ่งไปได้ อากาศ ID ไม่สามารถวิ่งขึ้นมาได้ อันนี้นะครับก็คือเป็นการอุด EGR แบบปิดทั้งระบบ แล้วมาดูนะครับการอุด EGR แบบ 3 จุดบ้างครับ การอุด EGR แบบ 3 จุด ถ้าเป็นเครื่อง 2.5 นะครับ ก็คือจะปิดทั้งระบบเลยครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะเครื่อง 2.5 จะมีอุดแบบ 3 จุด แต่ถ้าเป็นพวก Revo นะครับ ตัว Revo นะครับจะมีท่อ 2 ท่อนนะครับ มีท่อไอเสียวิ่งเข้ามาจากฝั่งไอเสีย แล้วก็ อีกท่อนหนึ่งนะครับ ออกจากมอเตอร์ EGR เข้าท่อร่วม ID การอุด EGR แบบ 3 จุด ถ้าเราอุดไม่ถูก มันก็ไม่สามารถปิดทั้งระบบได้นะครับ ก็คือยังไงครับ เราอาจจะอุดฝั่งไอเสีย ท่อเส้นแรกใช่ไหมครับ 2 จุด แล้วมาอุดฝั่งตัวมอเตอร์ EGR อีก 1 จุด กลายเป็นว่านี่ครับ อากาศ ID ยังจะวิ่งขึ้นมาได้ ถูกต้องไหมครับ อากาศ ID ก็ยังวิ่งขึ้นมาได้ แต่ถ้าเรามาอุดฝั่ง ID ใช่ไหมครับ 1 จุด แล้วก็ท่ออีก 1 จุด แล้วก็ท่ออีกเส้นหนึ่ง1จุด แต่เราไม่ได้อุดฝั่งไอเสีย อากาศไอเสียก็ยังจะวิ่งขึ้นมาได้ ดังนั้นนะครับ อุด EGR 3 จุดก็ไม่สามารถปิดทั้งระบบได้ ถ้าเราไม่สามารถอุดถูกจุด
A few moments later.
การอุด EGR แบบ 3 จุดก็สามารถปิดทั้งระบบได้ ถ้าเราอุดถูกจุดก็คืออุดต้นทางก็คือฝั่งไอเสีย ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ เราสามารถอุดตรงกลางระหว่างท่อจุดไหนก็ได้ครับ อาจจะเป็นท่อไอเสียที่วนมาหรือตรงท่อ ID ที่วนเข้าท่อไอเสียระหว่างกลางนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ จุดที่3นะครับ ให้เราไปอุดจุดที่ติดอยู่กับท่อร่วม ID นะครับ การอุดแบบนี้นะครับก็จะสามารถปิดทั้งระบบได้เช่นกันนะครับ การอุด EGR แบบ 3 จุด แล้วต่อไปนะครับมาดูการอุด EGR แบบ 4 จุดกันบ้างครับ การอุด EGR แบบ 4 จุดนะครับ ก็จะสามารถปิดทั้งระบบได้จริง ๆ ครับ เพราะรถยนต์นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อที่ทำมาเยอะสุดนะครับ ก็เป็นพวกรีโวแล้วก็ไททันนะครับ จะมีท่อ 2 ท่อนนะครับ เราอุดทั้ง 4 จุดเลยครับสำหรับคนที่ไม่มั่นใจไม่แน่ใจก็อุด EGR แบบทั้ง 4 จุดเลยก็จะปิดทุกจุดทุกมุมครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็มาอธิบายให้อย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนเลยนะครับ หลายๆ คนสงสัยแล้วก็ถามผมมาครับเกี่ยวกับการอุด EGR 1จุด2จุด3จุด4จุด มันเหมือนกันและมันแตกต่างยังไงนะครับ วันนี้นะครับอธิบายให้อย่างละเอียดและก็ชัดเจนยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ